Capcom Spotlight รอบนี้นั่นก็คืออัปเดตของ Requiem หรือว่า RE9 นั่นเองนะครับ ตอนที่มันออกตัวอย่างมามันมีข่าวลือว่าเราจะได้เล่นเป็น Leon อีก เราจะได้พบ Leon อีกในรอบนี้ แต่สรุปนะครับก็เหมือนจะไม่มี Leon เป็นตัวเอกนะ จากที่ผู้กำกับเขาบอกนะครับ ล้มเลิกไปเพราะว่าเก่งจนไม่เข้ากับเกมสยองขวัญแล้ว นี่คือเหตุผลของเขานะครับผู้กำกับเกมเปิดเผยว่าแนวคิดของ Requiem คือความกลัวที่ชวนให้น่าติดตามและความสยองขวัญถือเป็นหัวใจสำคัญของภาคนี้นะครับ พร้อมชี้ว่าเกรซตัวละครเอกในภาคนี้เป็น introvert และหวาดกลัวกับอะไรได้ง่ายนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวละครแนวใหม่ที่ Resident Evil ไม่เคยมีมาก่อน และเกรซจะได้รับประสบการณ์สยองขวัญจากมุมมองเดียวกับผู้เล่นนะครับ พอเราเล่นเป็นลีออนเราจะรู้สึกว่าผีหน้าไหนก็เข้ามาดิวะ เดี๋ยวกูกระโดดเตะก้านคอนึกออกปะมันจะเป็นอารมณ์นั้นเหมือนเราเห็นพี่ยักษ์ในหนังธี่หยดอะการที่เขาไม่เอามาก็นั่นแหละจุดประสงค์ง่ายๆคือเขารู้สึกว่าเขาอยากจะให้เราแบบดำดิ่ง รู้สึกว่าเป็นน้องเกรซที่ต่อสู้อะไรไม่ได้ แต่มันเป็น FBI ว่ะผมแปลกใจนะ